ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างชาวบ้านในพื้นที่กับนายทุนที่มักจะอ้างการถือครองกรรมสิทธิ์นะคะแต่ว่าก็ยังต้องสอบสวนกันต่อไปว่าการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์นั้นได้มาอย่างไรแต่ว่าพอถือครองกรรมสิทธิ์แล้วเนี่ยก็จะมาบังคับไล่ที่ชาวบ้านท้องถิ่น
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นเลยก็คือที่หาดราไวย์ที่ภูเก็ตใช่ไหมคะที่เมื่อวานนี้มีวงประชุมกันในพื้นที่แล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ได้ข้อยุติ
ครับใช่
ตอนนี้ก็มีที่อื่นๆเกิดขึ้นต่อเนื่องอย่างล่าสุดเนี่ยที่หลีเป๊ะ
อืม อ่า
ชาวเลเขาก็ต่อสู้แล้วก็ร้องเรียนเรื่องนี้กันมานานพอสมควรแล้วล่าสุดเนี่ยมีการร้องเรียนไปถึงนายกรัฐมนตรีแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
อ๋อ
โดยความเคลื่อนไหวทางนางแสงโสมหานทะเล ชาวเลที่เกาะหลีเป๊ะ ซึ่งเป็นผู้ทำเอกสารแผนที่ทำมือ โดยออกมาอ้างอิงข้อขัดแย้งกับข้อมูลทางจังหวัดสตูล ที่เคยเปิดเผยไปว่าชาวเลบนเกาะหลีเป๊ะนั้นได้รับผลกระทบมีจำนวนไม่มากนัก เพียงแค่ร้อยกว่าครัวเรือนเท่านั้นเอง ซึ่งนางแสงสมบอกว่าข้อมูลที่จังหวัดเปิดเผยมาแบบนี้เนี่ยไม่เป็นความจริง จึงต้องเร่งรวบรวมเอกสารทำมือให้แล้วเสร็จ เพื่อนำไปยื่นให้กับนายอำเภอจังหวัดสตูล ในอำเภอที่เมืองสตูลนะคะในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ เพื่อส่งต่อไปยังคณะของพลเอกสุรินทร์พิกุลทอง ประธานคณะกรรมการที่ทำกิน ส่วนปัญหาในทุนไล่ที่และถูกบังคับให้ออกและย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นกว่า สองร้อย ครอบครัว รวมทั้งได้รับผลกระทบจากนายทุนบางรายที่สร้างกำแพงปิดกั้นทางเข้าออก และสร้างความเดือดร้อนในการใช้เส้นทางสัญจรที่ต้องใช้เส้นทางดังกล่าวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือนส่วนภาพรวมโดยโดยรวมของชาวเลที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ ก็มีญาติพี่น้องมากกว่าพันคนด้วยกัน ซึ่งมีทั้งเด็กผู้ใหญ่และคนชรากระจัดกระจายกันอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะ เพราะฉะนั้นตามข้อมูลที่บอกว่าจะมีเพียงแค่คนไม่กี่คนร้อยกว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนนั้น จึงไม่เป็นความจริง ดังนั้นทางชาวเลชาวบ้านเองจึงบอกว่าต้องเร่งทำเอกสารทำมือตามความเข้าใจเพื่อรวบรวมข้อมูล ส่งไปยังคณะกรรมการแก้ไขปัญหาความมั่นคง เรื่องที่อยู่อาศัยพื้นที่ทำกิน และพื้นที่ทางจิตวิญญาณของชุมชนชาวเล เพื่อทวงสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ และนี่ถือเป็นความหวังที่จะทำให้พลเอกสุรินทร์พิกุลทองลงมาแก้ไขและก็ช่วยเหลือชาวเลนะคะพร้อมนี้ชาวเลบนเกาะหลีเป๊ะอยากให้มีการจัดวงเสวนาเพื่อหาทางรอดให้กับชาวเลอีกครั้งมากกว่าการประชุมโดยให้พลเอกสุรินทร์พิกุลทองมาเป็นประธาน และให้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดสตูลเองเอ่อผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนมารับฟัง เพราะที่ผ่านมานั้นมีแต่การประชุมของจังหวัด สุดท้ายก็ไม่มีทางออก การเก็บข้อมูลที่ผ่านมายังไม่มีความคืบหน้า และ ทางนางแสงสมบอกว่านี่คงถึงเวลาแล้วที่ต้องเปิดเผยความจริง ว่าข้อมูลของจังหวัดสตูล และข้อมูลของชาวเลในเอกสารทำมือ รวมทั้งของทางอุทยาน อันไหนที่เป็นข้อเท็จจริงกันแน่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ถูกต้องตามกฎหมาย และพร้อมที่จะให้ผู้ใหญ่ลงมาดู อย่าง ดี เอส ไอ ก็อยากจะให้มาตรวจสอบในเรื่องนี้ และถือว่าอันนี้เป็นความหวังของชาวเลอูลักลาโวยบนเกาะหลีเป๊ะ